ผมเอามารื้อฟื้นใหม่เรามานั่งคำนวณให้ตลาดนี่มันใหญ่นะแต่มันซ่อนอยู่ข้างหลังนะไม่มีใครรู้เฮ้ยปิ๊งขึ้นมาเลยเฮ้ยจริงด้วยมาจับได้ว่าเฮ้ยเราเนี่ยชอบในตัวสินค้าใหม่ๆเราจะมีไอเดียพวกนี้เยอะเพราะว่าเราเดินทางไปนู่นไปนี่แล้วเราก็มีไอเดียส่วนตัวด้วยว่าน้ำปลาแบบนี้น่าจะดีนะแต่ก็ยังไม่ได้รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าแต่ว่าไอเดียมีก็เลยว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบเริ่มจะเฉพาะเจาะจงแล้วว่าผมจะลุยทางด้านนี้เยอะหน่อยก็คือทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมทำน้ำปลาพริกขึ้นมาเป็นซองเล็กๆซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อก็มีไอเดียนี้มานานเพราะคุณพ่อก็เป็นคนสมัยใหม่เนี่ยเขาก็อยากทำน้ำปลาพริกแต่ว่าเขาจะทำเป็นถ้วยถ้วยเล็กๆแล้วก็มีฟอยล์ปิดฉีกออกมาแล้วก็ตักได้เลยแต่ว่าต้นทุนเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม บาทเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนู้นนะซึ่ง สองถึงสาม บาทเนี่ยเอาไปแปะบนขวดแถมหรือจะเอาไปให้ร้านค้าซื้อไปแจกเนี่ยสมัยก่อนข้าวจานหนึ่งยี่สิบสามสิบบาทแล้วไปแถมอีก สองถึงสาม บาทเนี่ยโอ้โหคิดเป็น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะตอนนั้นก็เลยทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็พับเก็บไว้จนกระทั่งเนี่ยผมเอามารื้อฟื้นใหม่เฮ้ยน้ำปลาพริกมันน่าจะดีเว้ยเรามานั่งคำนวณให้ตลาดนี่มันใหญ่นะแต่มันซ่อนอยู่ข้างหลังนะไม่มีใครรู้เราก็เลยรื้อมาใหม่มีน้องคนหนึ่งที่อยู่ฝ่ายผลิตเนี่ยบอกว่าเฮ้ยทำไมคุณโจ้ไม่ลองทำเป็นแบบเป็นซองดูอะเฮ้ยปิ๊งขึ้นมาเลยเฮ้ยจริงด้วยถ้าทำเป็นซองได้เนี่ยประหยัดต้นทุนไปเยอะแล้วมันก็ใช้ง่ายด้วยแล้วก็ร้านค้าก็สามารถซื้อไปแจกได้เพราะว่าต้นทุนจะต่ำ